สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนคู่ระหว่างเซลต้า บีโก้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมแอตเลติโกมาดริด และราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งลูกลบห้าจะลงสนามเวลาที่สองตรงของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านเซลต้า บีโก้นะครับภาพรวมแย่ครับแพ้ถึงสามจากสี่เกมหลังสุดซ้ำต้องสังเวยออสการ์มินเกซ่ากองหลังตัวหลักที่เจ็บช่วงวอร์มก่อนเกมแพ้บิลเบาหนึ่งประตูต่อสามต้องพักไปก่อนครับผสมลงกับมิไฮโลลิสติสคาร์ลอสโดมิงเกรสและก็ลูก้าเดลาตอเล่นะครับที่กอดคอกันบาดเจ็บค้างอยู่เดิมขณะที่แบ็คขวาอย่างคาเบียมันกิโยเพิ่งกลับมาซ้อมยังไม่น่าพร้อมครับที่เหลือคงไม่ปรับทัพมากนักพร้อมลุยตามแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง วางยาโกอัสปาสกับบิลเลียสสเวตเบิร์กนะครับประสานงานกลางลุกอยู่ข้างหลังบอค่าอิเกเซียสกองหน้าตัวเป้าครับ ส่วนแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนฟอร์มแจ่มครับเก็บชัยได้สามจากสี่นัดที่ผ่านมาส่วนแข้งบาดเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆอย่างปาโบบาริออสและก็โตมาเลมาครับสองห้องเครื่องของทีม แม้รายหลังจะกลับมาซ้อมได้เบาๆแต่ต้องรออีกสักพักครับอย่างไรก็ตามวันนี้เตรียมปรับทัพหลายจุดจากแมตช์เสมอราโยบาเยกาโนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคาดว่าโรบินเลนโนมานโกเซ่กิมิเนสอองตวนกริสมันโรดิโกเดปอลและก็อังเคลกอเรอาตัวสำรองจากเกมดังกล่าวจะพาเลกันออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับเซลต้า บีโก้ภาพรวมอาจดูแย่เพราะแพ้ถึงสามจากสี่เกมหลังแต่เป็นการพ่ายแพ้นอกบ้านทั้งหมดครับ ถ้ามองเฉพาะสถิติในบ้านนั้นดุดันนะครับเข้าวินสามแมตช์รวดยิงไปแปดเสียแค่สาม ซึ่งการกลับมาเฝ้ารังน่าจะมีอะไรดีๆมาฝากอีกรอบไม่ได้เจอคู่แข่งระดับแอตเลติโกมาดริดทว่าผลงานนอกบ้านของตาหมีค่อนข้างฝืดครับโดยสะกดคำว่าชัยชนะเจอแค่หนเดียวตลอดสามเกมเยือนแรกของซีซั่นนี้นะครับล่าสุดทำได้แค่แบ่งแต้มกับราโยบาเยกาโนดังนั้นหากเซลต้ารักษามาตรฐานในถิ่นไว้ได้และอาคาโนกะยังเล่นนอกบ้านแบบนี้เหนื่อย อย่างมากคงได้แค่เสมอครับราคาออกมา ศูนย์จุดห้า วัดบอลลองดีกว่าครับ เกมนี้เซลต้ามีลูกบ้านในบ้านจะยันตราหมีเห็นคนเลือกเชียร์เซลต้า บีโก้เหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบจัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์มาให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ